มาถึงข่าวนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นข่าวดีของผู้พิการนะคะที่จะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะหลังจากที่พมจ.สงขลาได้ร่วมกับโรงพยาบาลสงขลานครินทร์ได้เปิดศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จให้บริการผู้พิการแบบครบวงจรครบจบในที่เดียวค่ะ เปิดมาแล้วอย่างเป็นทางการนะคะสำหรับศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จโรงพยาบาลสงขลานครินทร์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่ให้บริการผู้พิการแบบครบวงจรครบจบในที่เดียวโดยมีนายเสวตเพชรนุ้ยปลัดจังหวัดสงขลาให้เกียรติเป็นประธานศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จโรงพยาบาลสงขลานครินทร์เปิดให้บริการออกเอกสารรับรองความพิการออกบัตรประจำตัวคนพิการช่วยให้คนพิการในพื้นที่ห่างไกลสามารถเข้าถึงการมีบัตรประจำตัวคนพิการได้ง่ายขึ้นตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยไม่เลือกปฏิบัติเพื่อให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีและพึ่งตนเองได้กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขจึงมีนโยบายร่วมกันจัดตั้งศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จในโรงพยาบาลของรัฐขึ้นเป็นการเพิ่มบทบาทของโรงพยาบาลที่มีความพร้อมให้สามารถรับคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการได้เพราะบัตรประจำตัวคนพิการเปรียบเสมือนกุญแจในการเข้าถึงสิทธิและสวัสดิการต่างๆอาทิเบี้ยความพิการเงินทุนกู้ยืมประกอบอาชีพรวมถึงการช่วยเหลือทางกฎหมาย
ซึ่งต้องบอกว่าศูนย์แห่งนี้นะครับเป็นศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จในโรงพยาบาลแห่งที่สองของจังหวัดสงขลาแห่งแรกเนี่ยอยู่ที่โรงพยาบาลสงขลาอำเภอเมืองขณะเดียวกันในไม่ช้านี้นะครับทางพมจ.สงขลาเปิดเผยว่าก็จะมีความร่วมมือที่จะเปิดศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จแห่งที่สามขึ้นที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ด้วยส่วนการให้บริการนะครับมีการจัดรูปแบบการให้บริการในลักษณะ one stop service ครอบคลุมบริการด้านสุขภาพการรักษาพยาบาลการฟื้นฟูสมรรถนภาพกายอุปกรณ์เครื่องช่วยความพิการและก็สวัสดิการสังคมมีการช่วยเหลือเชื่อมโยงสิทธิและก็สวัสดิการภาครัฐกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนอกจากนี้ยังมีบริการล่ามภาษามือการปรับสภาพที่อยู่อาศัยสำหรับคนพิการการสนับสนุนผู้ช่วยคนพิการจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการมีการลดหย่อนค่าโดยสารขนส่งสาธารณะรวมถึงสิทธิประโยชน์ที่เอ่อเรื่องของทางการแพทย์ที่คนพิการเนี่ยควรได้รับแล้วก็มีเรื่องของสิทธิทางการศึกษาด้วยนะครับสำหรับจังหวัดสงขลาข้อมูลณวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับมีมีผู้พิการทุกประเภทเนี่ยรวม สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย คนทางจังหวัดได้มีการกำชับทางพมจ.รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับให้ดูแลช่วยเหลือคนพิการอย่างทั่วถึงโดยเฉพาะเรื่องของการเข้าถึงสิทธิประโยชน์ที่คนพิการทุกคนควรได้รับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสความเท่าเทียมในสังคม
จังหวัดสงขลาเองนะครับก็ให้ความสำคัญกับดูแลพี่น้องคนพิการเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับก็ถือว่าที่นี่นี่ของโรงพยาบาลสงขลานครินทร์นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นศูนย์ในการที่จะนำร่อง ไปยังโรงพยาบาลอื่นๆนะครับตอนนี้จังหวัดสงขลาเราเนี่ย ถือว่าเราได้มีการเปิด ศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จเนี่ยเป็นแห่งที่สองนะครับแห่งที่หนึ่งเนี่ยก็เปิดไปที่โรงพยาบาลสงขลานะครับวันนี้เนี่ยก็มาเปิดที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์และก็มีแผนที่จะดำเนินการไปยังโรงพยาบาลอื่นๆในพื้นที่อีกยี่สิบโรงที่มีความพร้อม
ก่อนหน้านี้ค่ะเหมือนที่ท่านทราบกันดีนะคะว่าทุกท่านที่เป็นผู้พิการจะต้องไปขึ้นทะเบียนที่สำนักงานพัฒนาสังคมอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดอะค่ะและก็ถ้าหากโรงพยาบาลออกเอกสารรับรองความพิการให้อะค่ะก็จะต้องรวบรวมส่งไปที่พม.เวลาที่เราจะออกบัตรให้ก็จะต้องติดต่อผ่านกันหลายๆตอนนะคะจากท้องถิ่นจากโรงพยาบาลมาถึงพวกเรากันเองนะคะแต่ตอนนี้พอมีโครงการนี้ขึ้นมาในเรื่องของการความร่วมมือในการเปิดศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จนะคะทำให้พี่น้องคนพิการนะคะเข้าถึงสิทธิ์ได้มากขึ้นในเรื่องของการเป็นประตูสู่ช่องทางสวัสดิการอื่นๆนะคะ
นายสุรชัยเหมพัฒน์นะคะรองนายกสมาคมคนพิการจังหวัดสงขลาเปิดเผยว่าศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จจะช่วยเพิ่มโอกาสอำนวยความสะดวกให้คนพิการสามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์ต่างๆได้มากขึ้นอีกทั้งยังเป็นหน่วยให้คำปรึกษาแก่ผู้ดูแลหรือญาติของคนพิการที่จะมาติดต่อสอบถามรายละเอียดโดยเฉพาะการออกบัตรประจำตัวคนพิการทำให้คนหาดใหญ่และใกล้เคียงไม่ต้องเดินทางไกลไปถึงโรงพยาบาลสงขลาหรือสำนักงานพมจ.ที่สำคัญไม่ต้องรอนานเพราะศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับหน่วยงานต้นสังกัดและทำการออกบัตรประจำตัวคนพิการให้ได้เลย
ช้าเลยครับ แต่นี่พอมันสะดวกขึ้นเพราะเพราะว่าปกติมัน จากอบตจากอำเภอต่างๆมันต้องส่งอบตแล้วส่งกว่าจะถึงอบตทำอบตแล้วจะตกค้างอบตแล้วต้องไปพมจก็รู้สึกรู้สึกดีมากครับเพราะว่าประชาไอ้คนพิการทุกประเภทนี้มันจะใช้บริการได้ได้รวดเร็วแล้วก็ประทับใจแล้วก็แล้วก็ได้สะดวกก็ขอบคุณแทนผู้พิการทุกทุกประเภทและทุกคนด้วยที่ให้ที่ให้ให้ความสะดวกแก่ผู้พิการ
ทั้งนี้ผู้พิการนะครับสามารถเข้ารับบริการพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยตามประเภทความพิการออกใบรับรองความพิการผู้ป่วยหรือผู้ดูแลสามารถยื่นเอกสารหลักฐานกรอกรายละเอียดคำขอมีบัตรประจำตัวคนพิการซึ่งทางศูนย์ก็มีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบเอกสารและดำเนินการออกบัตรประจำตัวคนพิการให้ได้เลยนะครับณศูนย์บริการคนพิการแบบเบ็ดเสร็จโรงพยาบาลสงขลานครินทร์งานสิทธิประโยชน์ชั้นสองอาคารรัตนชีวรักษ์ในเวลาทำการทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ